นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับไก่ฟ้า คืนวันหนึ่งที่แสงจันทร์ส่องสว่าง หมาจิ้งจอกเดินทอดน่องไปตามราวป่าเหมือนเช่นเคย มันเห็นไก่ฟ้าฝูงหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งของต้นไม้เก่าแก่สูงใหญ่เกินกว่าที่มันจะเอื้อมถึง ไม่นานนัก จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็พบวงแสงจันทร์บนพื้นซึ่งสว่างพอที่ไก่ฟ้าจะมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน มันจึงยืนขึ้นบนขาหลังแล้วเริ่มเต้นระบำอย่างบ้าคลั่ง ทีแรกมันหมุนตัวไปรอบๆเหมือนลูกข่าง จากนั้นจึงกระโดดขึ้นกระโดดลงรวมถึงกระโดดโลดเต้นด้วยท่าทางแปลกๆทุกลีลา พวกไก่ฟ้าจ้องมองด้วยความงุนงงตาแทบจะไม่กระพริบด้วยกลัวว่าจะคลาดสายตาจากเจ้าหมาจิ้งจอก และแล้วเจ้าหมาจิ้งจอกก็ทำท่าเหมือนจะปีนต้นไม้ ทันใดนั้นมันก็ตกลงมานอนแน่นิ่งงอแกล้งทำเป็นตาย อึดใจต่อมามันก็กระโดดด้วยขาทั้งสี่ หลังของมันลอยอยู่กลางอากาศ พวงหางของมันกวัดไกวจนดูเหมือนเปล่งประกายสีเงินใต้แสงจันทร์ จนถึงตอนนี้พวกไก่ที่น่าสงสารก็รู้สึกหัวหมุนไปหมด เมื่อหมาจิ้งจอกเริ่มการแสดงทั้งหมดอีกรอบพวก กะมันก็ยิ่งวิงเวียนมากขึ้นจนกระทั่งเสียหลักหล่นจากกิ่งไม้และตกลงมาเป็นอาหารของเจ้าหมาจิ้งจอกทีละตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใส่ใจในอันตรายมากเกินไปอาจเป็นเหตุให้ตกเป็นเหยื่อของมันได้ พุทธภาษิต สัพพังเพศปริยันตังเอวัง มัจจานชีวิตัง ชีวิตของสัตว์เหมือนภาชนะดินซึ่งล้วนมีความสลายเป็นที่สุด นิทานอีสปเรื่องหมากับหอยนางรม การละครั้งหนึ่งมีหมาตัวหนึ่งชอบกินไข่มากมันไปเยี่ยมบ้านของแม่ไก่บ่อยครั้ง และในที่สุดก็ตะกละเสียจนกลืนไข่ทั้งหมดลงท้องไป วันหนึ่งเจ้าหมาเดินลัดเลาะไปตามชายหาดณที่แห่งนั้นมันเห็นหอยนางรมตัวหนึ่ง และเพียงชั่วพริบตาหอยนางรมก็ลงไปนอนอยู่ในท้องของเจ้าหมาทั้งตัวทั้งเปลือก คงพอเดาได้ว่ามันจะทำให้เจ้าหมาปวดท้องทุรนทุรายมากสักเพียงใด ข้าได้รู้แล้วละว่าอะไรที่กลมๆไม่ใช่ไข่ไปเสียทั้งหมดมันครวญครางโหยหวน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความใจเร็วด่วนได้มักทำให้ต้องสำนึกเสียใจในภายหลังอย่างเจ็บปวด พุทธภาษิตนัตถิชานังอปัญญัสสะ ความพินิจไม่มีแก่คนไร้ปัญญา นิทานอีสปเรื่องไก่กับหมาจิ้งจอก ในยามเย็นอันแจ่มใสวันหนึ่ง เมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าลาโลกที่สวยงาม ผู้เฒ่าไก่แสนฉลาดตัวหนึ่งก็บินขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อเกาะคอนก่อนจะพักกายหลับไหล มันตีปีก3 ครั้งและโก่งคอขันเสียงดัง ทว่ากำลังจะซุกหัวเข้าไปใต้ปีกนั่นเอง ดวงตาสุกใสของมันก็พลันสะดุดกับจมูกแหลมยาวของเจ้าหมาจิ้งจอกที่ยืนอยู่ข้างล่าง เจ้าได้ยินข่าวอันแสนวิเศษบ้างไหม หมาจิ้งจอกร่ำร้องด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นยินดี ข่าวอะไรกัน เจ้าไก่ถามเรียบๆทว่ากลับมีรางสังหรณ์ลึกๆอยู่ในใจ ก็อย่างที่รู้กันดีว่ามันกลัวหมาจิ้งจอกนักหนา พวกพ้องของเจ้ากับพวกพ้องของข้าแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นๆ ตกลงกันแล้วว่าจะลืมข้อแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์และจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีมิตรไมตรีต่อกันนับแต่นี้ตลอดไป ลองคิดดูสิ ข้าแทบจะรอโอบกอดเจ้าไม่ไหวแล้ว ลงมาเถิดเพื่อนรักเรามาฉลองช่วงเวลาอันน่ายินดีเช่นนี้กันเถอะ ยอดไปเลย เจ้าไก่พูด ข้ายินดีกับข่าวนี้จริงๆ ทว่ามันกลับพูดอย่างใจลอยพร้อมเขย่งปลายเท้าขึ้น ราวกับเพ่งมองบางสิ่งบางอย่างที่ไกลออกไป เจ้าเห็นอะไรเหรอ หมาจิ้งจอกถามด้วยความกังวลเล็กน้อย เอ้า ดูเหมือนจะมีหมาฝูงหนึ่งกำลังมาทางนี้ พวกมันจะต้องได้ยินข่าวดีนี้แล้วแน่ๆแหละ แต่หมาจิ้งจอกไม่อยู่รอฟังมันตั้งท่าโกยแนบ รอเดี๋ยวสิ เจ้าไก่ร้อง เจ้าจะวิ่งหนีทำไมละ ตอนนี้พวกหมาก็เป็นเพื่อนของเจ้าแล้วนี่ ใช่แล้ว หมาจิ้งจอกตอบ แต่บางทีพวกมันอาจยังไม่ได้ยินข่าวก็เป็นได้ นอกจากนี้ข้ายังมีธุระสำคัญต้องทำ ข้าเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย เจ้าไก่ยิ้มพลางซุกหัวลงใต้ขนเพื่อเข้าสู่นิทราด้วยว่ามันหลอกศัตรูเจ้าเล่ห์ของมันได้สำเร็จ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเจ้าเล่ห์มันโดนเล่ห์กลเข้าง่ายๆ พุทธภาษิต ทุกโขพาเลหิ สังวาโสอมิเตเนวสัพพทา อยู่ร่วมกับพวกพาลนำทุกข์มาให้เสมอไปเหมือนอยู่ร่วมกับศัตรู นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับหมาบ้าน การละครั้งหนึ่งมีหมาป่าซึ่งแทบไม่มีอะไรจะกินเพราะพวกหมาในหมู่บ้านตื่นตัวและเฝ้าระวังอยู่เสมอ มันแทบไม่เหลืออะไรเลยนอกจากหนังหุ้มกระดูก นั่นทำให้มันสิ้นหวังเหลือเกินยามคิดถึงเรื่องนั้นขึ้นมา คืนหนึ่งหมาป่าบังเอิญเจอหมาบ้านอ้วนพี ซึ่งออกมาเดินเล่นไกลบ้านเกินไปหน่อย หมาป่าคงยินดีมากหากได้กินมันตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยทว่าหมาบ้านก็ดูแข็งแรงที่จะฝังเขี้ยวไว้บนตัวมัน หากคิดจะลองดีดังนั้นมันจึงพูดกับหมาบ้านอย่างนอบน้อม พร้อมยกยอรูปลักษณ์อันงดงาม ถ้าอยากได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเหมือนข้า เจ้าก็ทำได้หากต้องการ หมาบ้านตอบ ออกมาจากป่าที่เจ้าต้องอยู่อย่างแร้นแค้นเสียสิ ทำไมเจ้าถึงต้องต่อสู้ยิบตากว่าจะได้กินอาหารแต่ละคำ จงเอาอย่างข้าแล้วเจ้าจะได้อยู่อย่างสุขสบาย แล้วข้าต้องทำอะไรบ้าง หมาป่าถาม แทบไม่ต้องทำอะไรเลย หมาบ้านตอบ ก็แค่วิ่งไล่คนที่ถือไม้เห่าขอทาน และก็เลียแข้งเลียขาประจบคนที่อยู่ในบ้าน แค่นี้เจ้าก็จะได้กินอาหารทุกชนิดเป็นการตอบแทน กระดูกไก่เอย เนื้อชั้นดีน้ำตาลเค้กและอื่นๆอีกเพียบนี่ยังไม่พูดถึงคำพูดดีๆแล้วก็ความรักใคร่เอ็นดูนะ หมาป่านึกเห็นภาพสวยงามของความสุขที่มันจะได้รับแล้วก็แทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แต่แล้วมันก็สังเกตเห็นว่าขนบริเวณคอของเจ้าหมาหลุดหลุ่ยที่ผิวหนังก็มีรอยถลอก คอของเจ้าเป็นอะไรนะ ไม่มีอะไรนี่ เจ้าหมาตอบ ว่าไงนะ ไม่มีอะไรได้ไง อ้อ ก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเอง ได้โปรดบอกข้าทีเถิด บางทีเจ้าคงจะเห็นรอยปลอกคอซึ่งเอาไว้ล่ามโซ่ข้าน่ะ อะไรนะ โซ่งั้นหรือ หมาป่าร้อง ไม่ใช่ว่าเจ้าจะไปไหนก็ได้หรอกหรือ ก็ไม่เสมอไป แต่มันต่างกันตรงไหนล่ะ เจ้าหมาตอบ ต่างกันคนละโลกเลยละข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะได้อิ่มน้ำสำราญแค่ไหน และข้าคงไม่คิดจะแลกเนื้อนุ่มๆของแกะทุกตัวในโลกนี้กับรางวัลแบบนั้นแน่ ว่าแล้วหมาป่าก็วิ่งงอหาย เข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีสิ่งใดมีค่ามากไปกว่าอิสรภาพ พุทธภาษิตสติมาสุขเมทติ คนมีสติย่อมได้รับความสุข นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับแพะ หมาป่าหิวโซเห็นแพะตัวหนึ่งกำลังเล็มหญ้าอยู่บนยอดผาชัน ซึ่งมันไม่มีทางจับเจ้าแพะได้เลย ตรงนั้นอันตรายมากนะท่าน หมาป่าร้องแซงทำเป็นห่วงใยในความปลอดภัยของเจ้าแพะเหลือประมาณ ท่านอาจจะตกลงมาก็ได้ ได้โปรดฟังข้าแล้วลงมาเสียเถิด ตรงนี้ท่านจะได้กินหญ้านุ่มๆและอร่อยที่สุดของบ้านเมืองนี้ จะมาเท่าไรก็ได้ตามที่ท่านต้องการเลยละ เจ้าแพะมองลงมาจากขอบผา ท่านช่างห่วงใยตัวข้าเสียนี่กระไร แพะตอบ และท่านก็ช่างเอื้อเฟื้อเรื่องหญ้าของท่านเหลือเกิน แต่ข้ารู้จักท่านดี ท่านก็แค่คิดถึงอาหารของท่านเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ข้าหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คำเชิญจากคนเห็นแก่ตัวย่อมไม่ได้รับการตอบรับ พุทธภาษิตทุกโขพาเลหิสังโคโม สมาคมกับคนพาลนำทุกข์มาให้